สวัสดีครับวันนี้จะมาดัดลวดนะครับทำที่แขวนเคราฤาษีนะครับ ก็จะลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีใช้ลวดนะครับขนาด3มิลนะครับส่วนผมก็จะซื้อเป็นแบบม้วนมานะครับ ก็จะเอามาตัดนะครับความยาวผมจะใช้อยู่ประมาณ1.20 เมตรนะครับ เพื่อที่จะได้ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่20 เซนนะครับ แต่ละช่องก็จะใช้อยู่ประมาณ2เซนนะครับ2เซนนะครับโดยประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ2เซนนะครับ ส่วนคีมผมนะครับก็อยู่ประมาณ1เซนนะครับหน้าคีมนะครับก็กะเอาอีก ประมาณ1เซนนะครับโดยที่เราไม่ต้องไป วัดในแต่ละร่องแต่ละร่อง ของวงนะครับ ก็กะเอาเลยนะครับดัดเลยนะครับ ประมาณ2เซนนะครับ ส่วนใครจะชอบร่องกว้างร่องใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยนะครับ ครับ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจน สุดปลายลวดนะครับ ที่เราตัดไว้นะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะ ผิดรูปผิดอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยมาจัด ดัดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับ ทีนี้เราก็จะมาต่อนะครับ เราก็จะใช้ลวดขนาดเล็กนะครับ ทำการมัดนะครับ หรือใครจะเอาไปเชื่อมก็ได้นะครับ นี่ผมก็จะมัดเอานะครับ ง่ายดีนะครับ แล้วก็มัดด้านข้างด้วยนะครับ มัดเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แบบ มัดปลายของลวดนะครับ จัดระเบียบของลวดหน่อยนะครับ ถ้าพอแล้วก็ตัดทิ้งเลยนะครับ เก็บปลายของลวดหน่อยนะครับ ครับ ทีนี้ก็อีกด้านหนึ่งนะครับ พันไปเรื่อยๆเลยนะครับ จัดระเบียบหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ จะดัดให้ ไม่ให้ผิดรูปให้เป็นกลมๆนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ ที่แขวนนะครับ แขวนนี้ก็ทำเองนะครับ พับเลยนะครับ เพื่อให้มันเท่ากันนะครับ เราก็จะทำการแขวน ร้อย ที่แขวนครับ4ด้านนะครับ4มุมนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็เอาไปแขวนเคราฤาษีได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ